วะต้องมาแล้วแหละ combo นี้แล้ว
戦いの高揚感は。
ผมจังหวะนี้อเลสเตอร์จับไปนี่แหละ combo แข็งยาวๆผมที่จะแข็งกันกี่วิเรียบร้อยแข็งจนตายจะเรียกเป็นแบบ ภาษาเฉพาะกิจหน่อยเช่น 40P นะผม 40P นี่คือหิวเลือดนะโอ้โหจังหวะนี้เห็นไหมเล่นไปฟูแดงได้เลยโอ้แต่ได้ตายยากหน่อยและยังไงแช่แข็งโดนไป2ตัวจังหวะนี้อันติยัดไปผม flicker เอาละครับผมก็สวัสดีพี่น้องสายเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะผม ONHUT GAMER ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ combo กองโจรนะครับผมก็คือเตลเซียนกับอเรสเตอร์นั่นเอง ก็วันนี้ผมมาในหมวดของโลมมิ่งนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้โลมมิ่งค่อนข้างจะโอเคกว่าอเลสเตอร์นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้แช่แข็งไปโอ้โหเรียบร้อยครับผมตัวแตกยืนนิ่งกันยาวๆไปโอ้โหเรียบร้อยได้ kill กันมาก็ตอนแรกนะผมลองเอาอเลสเตอร์เป็น roam แล้วเตลเซียนเป็นยืนเลนนะครับผมแต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อยโอเคเว้ยก็เลยสลับกันนะครับผมโอเคนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากละกันเราจะมาโชว์ combo กันนั่นเองซึ่ง combo นี้นะครับผมมันเป็น combo ที่มีตั้งแต่ season แล้วแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ทำสักทีนะครับผมแล้วก็ตอนเนี้ยผมกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งก็เลยคิดว่า วะต้องมาแล้วแหละ combo นี้แล้ว ผมจังหวะนี้อเลสเตอร์จับไปนี่แหละ combo แข็งยาวๆผมที่จะแข็งกันกี่วิเรียบร้อยแข็งจนตาย โอ้เป็นแล้วที่ผมหัวร้อนละบอกตามตรงแข็งกันเกินโอเคแล้วผมมาเราออกรองเท้าวิ่งแก๊งก่อนต่อไปของ roam เราจะเป็นออกเป็นตากันละกันนะอุ้ยมันมาเต็มเลยทำเวล4แล้วนะครับผมโอ้โห combo เรานี่จะ จัดจ้านขึ้นกว่าเดิมแล้ว เราก็จะไป gank กันต่อที่เลนบนเลยนะครับผมนะว่าเซตนี้เราเป็นเซต gank นั่นเองพุ่งไปเลสเตอร์จับอีกรอบนึงแช่แข็งแข่งกันยาวๆผมเรียบร้อยตัวแตก เกินก็ใครที่อยากเล่น combo ที่มันน่ารำคาญหน่อยก็สามารถเล่น combo นี้ได้นะครับผมแต่ก็บอกตามตรงว่ามันจะไม่มีแทงเองซึ่งที่ผมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเลน carry เป็นหมึกนะครับผมคือเอาแทงมาแทนนั่นแหละแล้วก็เอา carry ไปเป็นป่านั่นเองครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแบบสั้นๆกันแล้วกันเนาะอาจจะไม่ยาวถึง10นาทีนะครับผมผมคิดว่านะว่าผมอยากให้ดูกัน combo ที่น่ารำคาญมากกว่านะครับผมนะเราจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้แต่วันนี้ผมขอไปโอ้โหเพื่อนดันออกจังวันนี้ยังแช่แข็งได้อยู่แต่เขากด เขาก็กดแข็งกันแต่ก็ตัวแตกกันไปนะครับผมเมื่อกี้เราผิด combo นิดนึงคือเพื่อนเราจับมาหลอดนะผมแต่ก็ดีแหละเพราะว่าถ้ามาหลอดโดดนี่เราจะมีปัญหามากแต่วันนี้แช่แข็งไปโดนหรือเปล่าโดนแค่แรดตัวเดียว carry ยังไงยังตบสู้ก็ได้ว่ามานาหมดตบสู้ตัวแตกไปหนึ่ง แต่เราไม่สู้ตัวนี้ไม่เพื่อนไม่ตบสู้ได้อยู่นะครับผมเกิน4 นาทีนะคิวกันไป7ตัวแล้วนะครับผมแล้วก็ฆ่าไป3ตัวนะโอ้โหเป็นโรมมิ่งสาย last shot นั่นเอง ของชิ้นต่อไปที่เราจะออกนะครับผมก็จะเป็นคาถา slow เองตามด้วยตัดเลือดนะครับผมเพราะฝั่งนู้นเนี่ยโอ้ต้องตัด
お前はもう死んでいる。何？
เลือดจริงๆนะ แช่แข็งไปโดนแลกกันไปหนึ่งทีโอ้โหพุ่งไปเนี่ยเพื่อนเพื่อนจับโอ้โหเราแช่แข็งไม่ลงแต่ก็ไม่เป็นไรเรามีจับอเลสเตอร์ก็ตัวแตกกันไปเรียบร้อยโอ้และเกมนี้น่าจะหัวเสียกันเลยทีเดียวยังแช่แข็งได้อยู่แช่แข็งไปว่าตัวแข็งกันยาวๆเรียบร้อยตัวแตกอีกหนึ่งโอ้โหก็มาสิวะอ่ะเราจะใช้คำนี้แทนเรียบร้อยแล้วนี่หว่าลืมนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะช่วงนี้ก็นะเอ้ยหลังเห็นหลังหรือเปล่าผมลิกเตอร์แช่แข็งหรือเปล่าแข็งอีกแล้วแล้วก็แข็งอีกรอบครับผม <laughs> ตายไปเรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยอีกแล้วโอ้แต่เหมือนเพื่อนจะโดนที่เลนบนเราไม่น่าจะสู้ได้แล้วครับผมเพราะว่าโอ้ปางตายกันแล้วแต่น่าจะแลกโอเคได้อยู่แต่ อันนั้นเห็นหรือเปล่าคุณผู้ชมมันวิ่งหนีไปแล้วนะเหมือนจะเห็นเราปึ๊บไปแล้วก็แขะอีกรอบโอ้โหอันติยัดไปเลยได้ซานิสมาแต่เหมือนเราจะซวยแล้วนะครับผมโอ้โหโดนลิกเตอร์
A few moments later.
ก็ตอนนี้เกมเริ่มกลับไปเงียบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเพราะว่าฝั่งนู้นเขาเสียค่อนข้างเยอะไงช่วงต้นเกมนะแล้วก็ตอนนี้แบบมันเป็นเกมแบบช่วงแบบสูสีนะครับผมมันก็เลยต้องดูเชิงกันนิดนึงนะการ combo ของเราก็ต้องรอไปหน่อยนะผมมันจะไม่ค่อยคึกคักเหมือนตอนแรกแล้วแช่แข็งไปโดนหนึ่งตัวแต่เขากดล้าสาน้ำอะไรเรียบร้อยแต่หมึกเข้าที่เลนหลังนะครับผมเรายังโดนซานิสอยู่โอ้โหพี่ตีผมงั้นเหรอหนานี้มาไงต่อครับผมก็มาสิว่าผมขอห้าวแล้วแช่แข็งเอาเลยมาทำไมวะเนี่ยโอ้เกือบแตก โอ้ยขอกลับก่อนแล้วกันนะเฮ้ยแต่ไม่กลับดีกว่าฝั่งนู้นเหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมถ้าเขาโชว์ช่ำใส่เราเราอาจจะกลับบ่อได้นะครับผมแต่เพื่อนเราก็น่าจะคิวได้เพราะว่าเรายังมีอเลสเตอร์อยู่นะครับผมต่อไปของชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นคาถา เกราะนั่นเองผมเรียกคาถาเกราะนะ นะครับผมก็สำหรับคุณผู้ชมเนี่ยมีเซต item ไหนหรือ item พลังแฝงไหนที่แบบว่าเป็นคำเฉพาะตัวของตัวเองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกมีใต้คลิปนี้ได้นะครับผมอย่างของผมเนี่ย รถ รุ่นสีแดงนะครับผมนะผมจะเรียกเป็นแบบ ภาษาเฉพาะกิจหน่อยเช่นตี10ทีนะผมตี10ทีนี่คือฮิวเลือดนะโอ้โหจังหวะนี้เห็นไหมเล่นไปคุยแปลงได้เลยโอ้โหเรียบร้อยครับผมเป็น double kill แต่เราโดนไล่มาแล้วผมโอ้ตัวแตกนั่นเออ ยังพูดไม่จบเลยโอ้โหโดนคิวสั้นแล้วนะครับผมก็มีตี3ทีตี3ทีนี่คือทำได้มี3ครั้งมันจะระเบิดนะผมอันนี้ของสายสีแดงนะ จังหวะนี้เลนล่างนะครับผมมี2ตัวผมคิดว่าเขาน่าจะมาตรงนี้นะ น่าจะมาตรงนี้มาจริงๆด้วยใช้ท่าหนึ่งไปหรือเปล่าโอ้โหอเลสเตอร์จับอย่างนี้ครับผมวิ่งออกไม่ได้ก็ตัวแตกกันไปโทนเรายิงมันๆกันไปนะครับผมโอ้ตอนนี้เราค่า10ตาย3 assist 12ไปแล้วนะครับผมแบตใกล้หมดด้วย ต้องรีบจบต้องรีบจบเดี๋ยวแบบหน้าจอฟุบไปนี้จบเกมเลยนะเรานี่จบเลยนะครับผมนะก็มาเปิด dark กันสักหน่อยนะครับผมคือตอนนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งแล้วครับผมนะช่วงท้ายเกมเนี่ยอลิสเตอร์จะกลายเป็นโรมมิ่งแทนเราครับผมเราจะกลายเป็น mage นะอ่ะมันจะคล้ายๆ combo ของเซฟิล่ากับเวเลสนะครับผมอ่ะประมาณนี้เพื่อนเราวิ่งไปจับทีนึงครับผมเราแช่แข็งไปแข็งกันไปอ้าวลาช็อตนี่เองครับผมโอ้เกมนี้ผมดวงดีด้วยแหละนะของชิ้นท้ายเราจะออกเป็นเกิดใหม่ละกันนะครับผมนะ ก็จะได้ตายยากหน่อยและยังไงแช่แข็งโดนไป2ตัวจังหวะนี้ ulti ยัดไปผม flicker แต่ไม่ถึงข้างหลังเขากดเอ้ยสปินไม่น่ารอดนะโทนยิงอย่างนี้นะผมแต่เพื่อนเราห้าวกันในป้อมกันแล้วเรายัง โดนเฉยเรียบร้อยผมแข็งกันยาวๆทั้งแข็งทั้งตันโอ้ my god น่าจะจบเกมแล้วครับผมเรียบร้อย ก็เป็นไงกันบ้างครับผมวันนี้เราก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆหน่อยกันละกันเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผม ONHUT GAMER ขอลาทุกคนไปก่อนนะ บ๊ายบาย